สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน Time Frame Day วันนะครับ Time Frame Day วันล่าสุดเนาะมันทำอะไรไปบ้าง เรามาดูกันก่อน Time Frame Day วันเนาะล่าสุดได้มีการนะครับ วันก่อนเนาะแท่งวันก่อนได้มีการยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้ใช่ไหมครับ จากนั้นแท่งใหม่มามีการกดตัวลงชนรับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดตัวลงมา จากนั้นก็กดตัวลงมาไม่สามารถทำลาย low ของแท่งก่อนหน้าได้ จริงๆ low ในบางมุมของแท่งก่อนหน้าเนี่ย บางครั้งมันก็เป็นแนวรับได้ บางครั้งมันก็เป็นแนวต้านได้ ถ้าเป็น high ไส้ใช่ไหม เพราะว่าบางกรณีมันจะมีคนที่คอยตั้งออเดอร์ไว้เหมือนกัน ถ้าคนเขาไม่รู้จะตั้งตรงไหนเขาก็จะตั้งที่ low นี่แหละไส้ และทีนี้พอกราฟกดตัวลงมาไม่ไปชน low ไส้ของแท่งก่อนหน้าแปลว่าไม่ได้ล่อ buy ถูกไหมครับ พอมันไม่ได้ล่อ buy มันก็ไม่ได้มีการทุบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้เห็นอย่างหนึ่งคือ price action กลับตัวฝั่ง sell เนี่ยใน time frame day ถึงจะสร้างไม่สำเร็จ แต่ได้สมบูรณ์แล้วในระดับหนึ่ง เพราะว่าได้มีการกดตัวลงมาชนรับ แล้วทำลายรับได้แล้ว เห็นภาพไหมครับ เห็นไหม day ทำลายรับได้แล้ว แต่ยังถือว่าไม่ได้แข็งแรงมาก แต่ก็ยังแต่ลงได้ไหมลงได้ครับ มีสิทธิ์ที่กราฟวันนี้จะยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ถึงต้านแล้วก็ทุบ หรือทำอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้กดตัวลงทำไส้แล้วใช่ไหมสำหรับ day กดตัวลงทำไส้แล้วอาจจะยกตัวขึ้นชนต้านแล้วบินไปเลยก็ได้ เพราะว่าแนวต้านก็คืออาจจะสร้างไว้ล่ออะไรครับล่อ sell เพราะว่ามันได้ชนต้านทิ้งไว้แล้วแล้วได้สร้างแนวต้านย้ำไว้ด้วยถูกไหมครับแปลว่าแนวต้านนี้อาจจะสร้างไว้ล่อ sell ก็คือยกตัวขึ้นไปชนต้านล่อ sell หนึ่งรอบ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปชนต้านถัดไปก็คือเป็นต้าน day เหมือนกันล่อ sell อีกหนึ่งรอบแล้วก็เบรกไปในที่สุด เพราะว่าอะไรครับเพราะมันต้องสร้างแนวต้านเพื่อเอาไว้ล่อ sell อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะอะไรถ้ามันต้องการที่จะบินแล้วมันไม่มีแนวต้านให้ล่อ sell ให้คนเข้า sell เยอะๆกราฟมันก็มันก็ไม่สามารถที่จะบินไปได้เยอะมากถูกไหมครับ แต่มันจะบินได้เยอะมากต่อเมื่อมันมีแนวต้านเอาไว้ล่อ sell ก็คือยกตัวขึ้นชนต้าน มีคน sell ชนต้านถัดไปมีคน sell ชนต้านถัดไปมีคน sell เพราะฉะนั้นมันต้องสร้างแนวต้านทิ้งไว้เยอะๆเพื่อเอาไว้ล่อ sell เวลามันบิน แล้วก็สร้างแนวรับไว้เยอะๆเพื่อเอาไว้ล่อ buy เวลามันทุบถูกไหมครับเอาไว้ล่อ buy ให้คน buy เยอะๆจากนั้นก็จะทุบเยอะๆเพื่อที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง buy เห็นภาพไหมครับ และอย่างที่เราเห็นนะครับใน time frame day มีการทำเหมือนเหมือนเห็นไหมเป็น slope ขึ้นเห็นของของไส้ ตรงนี้ก็เป็น slope ลงของไส้ ตรงนี้อาจจะเป็นสามเหลี่ยมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันใน time frame เล็ก แต่ time frame day time frame day เรามองอย่างนี้ก่อนคือ ถ้ากราฟ day วันนี้ยกตัวขึ้นไม่ชนต้านนะครับ แล้วคุณจะ sell ผมก็ไม่ติดอะไร เพราะว่าทำลายรับได้แล้ว แต่ก็ระวังด้วยว่ามันจะยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกไป เพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีว่ามันจะเบรกไปหรือเปล่า ถ้ามันเป็นการ sideway ขึ้นไปหาแนวต้านไม่ต้องเล่นนะครับ sell แต่ถ้าจากตรงนี้มันมีการยกตัวขึ้นไปโดยการที่มันบินขึ้นไปเล็กน้อย แต่ไม่ชนต้านแล้วคุณ sell ก่อนที่มันจะชนต้านโอเค มันมีสิทธิ์อย่างน้อยสุดคือ มันก็ต้องกลับมาเคลียร์ถูกไหมครับ อย่างน้อยคุณจะได้ปิด อย่างน้อยคือมันต้องมีการกลับมาเคลียร์ แต่ถ้าเกิดว่ามัน sideway ไปใกล้ๆ sideway ไปใกล้เสร็จปุ๊บมันบินชนปุ๊บ แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะรอบ sell โดยการที่มันชนแล้วนะครับที่ สามสามแปดสอง มันก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งไปอีกแปดร้อยจุดไปชนที่ สามสามเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นแนวต้านเหมือนกัน แล้วจากแล้วจากเนี้ยท้ายที่สุดมันก็มีสิทธิ์ที่จะบินไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกออเดอร์โดยการที่ออกออเดอร์พร่ำเพรื่อ ถ้าติด sell แล้วคุณก็ต้องปล่อยให้มันลากคุณไปก่อน เพราะอะไรครับ คุณต้องไปหาไม้ sell จากไส้ตรงนี้ เหนือต้านถูกไหมครับ ไส้ที่อยู่เหนือต้านตรงนี้ หรือไม่ก็ไส้นี้ เพื่อที่จะกลับมาเล่น เพื่อที่จะเอาไม้เนี่ยมาแก้ไม้ sell ข้างล่าง หรือไม่ก็ตอนที่มันชนต้านแล้วมันเบรกมาคุณคุณจะยอม cut มันก็แล้วแต่คุณ แต่คุณก็ก็แค่ต้องรู้ว่าถ้ายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านแล้วคุณ sell แล้วพอมันชนต้าน แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะบินนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ time frame day เนาะ แต่ที่แน่ๆ price action ฝั่งฝั่ง sell เนี่ยมันก็ได้ถูกสร้างแล้วล่ะ แต่มันจะแข็งแรงอีกรอบก็ต่อเมื่อมันกดตัวลงมาชนรับนี้แล้วปิดต่ำกว่ารับเนี่ย อันนี้จะดีกว่า แต่ถ้าหากว่าวันนี้มันยกตัวขึ้นชนต้าน ผมก็ไม่แปลกใจอะไรถูกไหมครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแนวต้านที่สร้างเอาไว้ล่อ sell ซึ่งก่อนที่มันจะบินมันอาจจะสร้างอีกสักแนวต้านสองแนวต้านก็ได้ แต่มันอาจจะยกตัวขึ้นชนต้านนี้แล้วบินไปเลยก็ได้ เพราะ time frame เอช โฟร์ ก็อาจจะสร้างทิ้งไว้แล้วอย่างน้อยก็ สองสาม ต้าน time frame เอช วัน ก็อาจจะสร้างไว้แล้วมากกว่านั้น เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เอ็ม สามสิบ ก็อาจจะสร้างทิ้งไว้แล้วมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะบินได้เหมือนกัน แค่สร้างแนวต้าน day เพิ่มอีกแนวต้านหนึ่งเพื่อเตรียมบิน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเนาะ ถ้าจะ sell ก็อย่าติด sell เข้าใจใช่ไหมครับ อย่าติด sell อย่าโดนล่อ sell ถ้า sell ไปแล้วอย่า sell ซ้ำ รอไป sell ในจุดที่ดีกว่าเยอะ เพื่อที่จะให้ไม้ดีๆนั่นแหละ ถ้ามันเด้งก็กลับมาแก้ได้ ต่อให้มันลากไปอีกคุณก็แค่ติดไม้ที่สองถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่ามันยกตัวขึ้นไป คุณได้ไม้ sell มาเพิ่ม มันเด้งกลับมา คุณก็เอาไม้ sell นั่นมาปิดไม้นี้ก็ได้ หรือคุณคิดว่าตอนที่มันเด้งเนี่ยมันจะสร้างจุดกลับตัวกดตัวลงมาหาไม้ sell ที่แย่ตรงนี้ของคุณได้ คุณก็รอมาปิดหน้าไม้ไม้ sell ตรงนี้ แล้วคุณก็เอาไม้นี้มาเก็บกำไรที่ตรงนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ หรือคุณจะเอาไม้ sell มาเก็บกำไรที่ low ไส้ก็ได้ ถ้ามันสร้างจุดกลับตัวที่สมบูรณ์ แค่นั้นเอง นั่นคือการเห็นภาพในการเล่นล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเปิดไม้ตรงไหน เราดูความเสี่ยงเราวัดอัตราความเสี่ยง แล้วเราก็ดูอัตรา ที พี ว่าเราจะ ที พี ที่ตรงไหนได้บ้าง เราจะเก็บที่ตรงไหนได้บ้าง แล้วมีตรงไหนที่มันมีสิทธิ์ที่จะไปถึงหรือไปไม่ถึง ซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ price action นะตอนนั้น ถ้ามันยกตัวขึ้นไป ไปเด้ง แล้วดึงไส้กลับมา อยู่ต่ำกว่าไส้ แปลว่าเดี๋ยวมันจะมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นไปใหม่ แต่ถ้าหากว่ามันยกตัวขึ้นไป เด้งแล้วก็จริง แล้วยกตัวขึ้นไปแล้วก็ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือ เหนืออะไรครับ เหนือไส้ ถูกไหมครับ แล้วก็ทำลายรับได้ เอ้ยทำลายต้านได้ แต่ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มา กดตัวลงนะครับ ยกตัวขึ้นทำไส้ กดตัวลงชนรับ ปิดต่ำกว่ารับได้ แปลว่า price action ฝั่ง sell สร้างสมบูรณ์ ถ้า price action ฝั่ง sell สร้างสมบูรณ์ได้แล้วแปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงมาเรื่อยๆ อย่างน้อยสุด เราก็สามารถที่จะกำหนดว่าไม้ sell ตรงนี้ของเราสามารถมาเก็บ ที พี ตรงนี้ได้ไหม ซึ่งถ้าไม้ sell ของเราตรงนี้อยู่ที่ สามสี่ศูนย์ศูนย์ แล้วเราสามารถเอามาเก็บ ที พี ตรงนี้ได้ นั่นคือจุดที่เราจะเล่น ก็ประมาณสัก ห้าพัน กว่าจุด เห็นภาพไหมครับ คือให้เราเห็นล่วงหน้า แต่ด้วยความที่ไส้อันนี้มันอยู่ติดติดกับ สามพันสี่ร้อย ถูกไหมครับ เราต้องเลือกเอาว่าเราจะ sell ก่อนที่มันจะชน สามพันสี่ร้อย ก็คือ สามสามเก้าเก้า สามสามเก้าแปด หรือเราจะให้มันเตลิด สี่ร้อย ไปเลย แล้วไปหาออเดอร์ใน time frame เอช โฟร์ ข้างบนอยู่เหนือ สี่ร้อย จะดีกว่า ก็ได้ เพราะบางครั้งกราฟมันบินขึ้นไป ถูกไหมครับ ล่อ sell ขึ้นไปที่ สามพันสี่ร้อย แล้วก็เบรกไปให้คนโดน เอส แอล ถูกไหมครับ ไปที่ สามพันสี่ร้อย กว่าๆ แล้วค่อยสร้างจุดกลับตัวกดตัวลงมาใหม่ หรือไม่ก็ดึงไส้กลับจาก สามพันสี่ร้อย เนี่ย แล้วก็กดตัวลงมาใหม่ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาว่าเราจะไป sell อยู่เหนือ สามพันสี่ร้อย หรือเราจะ sell ก่อนที่มันจะชน สามพันสี่ร้อย เพราะว่ากราฟก็มีสิทธิ์ที่จะบินเพื่อเคลียร์ แต่ไม่ชน สามพันสี่ร้อย ไม่ล่อ sell เพิ่ม แล้วก็ทุบลงมาในที่สุด ก็เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราเลือกเอาว่าเราจะเล่นแบบไหน กำหนดเอานะครับ เลือกเอาดีๆ คำนวณความเสี่ยง คำนวณทุกอย่างไว้ให้ดีๆ แล้วก็เล่นตามเกม อย่าไปเล่นนอกเกม อย่าไปเล่นเหนือเกมนะครับ เนาะ Time Frame Day ก็ประมาณนี้ สำหรับ Time Frame เอช โฟร์ ล่ะ Time Frame เอช โฟร์ ล่าสุดได้มีการสร้าง Position กลับตัวฝั่ง Buy ที่ อ่า ตอนแรกได้มีการสร้าง Position กลับตัวฝั่ง Buy ที่ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ ยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ ทีนี้พอมันยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ปุ๊บทำ High เสร็จปุ๊บไปสร้างแนวต้านอยู่ติดกับ Time Frame Day ถูกไหมครับ ที่ตอนแรกผมบอกว่า เอช โฟร์ สร้างแนวต้านแล้วแปลว่าแนวต้านเนี้ยติดกับแนวต้านของ Time Frame Day ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านทับซ้อนกันแล้วนะเพราะ เอช โฟร์ มีจุดกลับตัว Time Frame Day มีแนวต้านที่มันทุบลงมาถูกไหมครับเนี่ย Time Frame Day มีแนวต้านที่มันทุบลงมา ซึ่งก็เป็นแนวต้าน เอช โฟร์ เหมือนกันอ่าและอย่างนึงที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ แนวต้าน Day ก็ได้ถูกสร้างซ้ำแล้วเห็นไหมมันมีแนวต้าน Day เก่า แล้วมันมีแนวต้าน Day ใหม่ที่สร้างตรงนี้ตรงกับ เอช โฟร์ ด้วย ซึ่งเป็นแนวต้านจุดกลับตัว ซึ่งตรงนี้ผมมองแล้วว่ามันคือแนวต้านสำคัญ สำคัญไม่พอ สำคัญที่ถึงขนาดที่แบบว่าเมื่อชนแล้วบินบินไม่หยุดแน่นอน เนาะอาจจะบินไม่ได้แรงมากขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าชนแล้วบินบินได้มากพอสมควร เพราะฉะนั้นอ่ะผมตีไว้เลย แนวต้าน Day และ เอช โฟร์ ตรงนี้ นี่คือแนวต้านสำคัญละ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านจุดกลับตัวแม้กระทั่ง Day และ เอช โฟร์ ด้วย เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วมันมีแนวต้านสำคัญตรงนี้ละ Day และ เอช โฟร์ ถูกไหมครับ แล้วรับ เอช โฟร์ ตัวนี้มีตรงไหนบ้างล่ะ รับ เอช โฟร์ ตอนนี้ รับ เอช โฟร์ ตอนนี้มีตรงนี้ จุดกลับตัว ตรงนี้ก็เป็นจุดกลับตัว เอช โฟร์ ที่สร้างสำเร็จสมบูรณ์ เพราะยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ เห็นภาพไหมครับ เห็นไหมตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ แต่ดันมามีการมาสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy ที่ สำเร็จสมบูรณ์แล้วชนต้านทำลายต้านได้ด้วย แปลว่า เอช โฟร์ อาจจะต้องการที่จะขึ้น แต่ประเด็นคือประเด็นคืออะไรครับ ประเด็นคือตรงนี้คือแนวรับ เอช โฟร์ ใช่ไหม สามสามหกห้าจุดสองสอง ไส้นี้เราต้องกดเราต้องดูก่อน สามสามหกห้าจุดสองเจ็ด แปลว่ายังไม่ทำลายรับ ยังไม่ชนรับ ถ้ากดตัวลงแบบนี้แล้วไม่ชนรับ แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกไปในที่สุด เพราะอย่างที่ผมได้บอกว่า time frame day ได้มีการสร้าง position กลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้แล้วถูกไหมครับ time frame day สร้างจุดกลับตัวแล้วใช่ไหมเอาไว้รอ sell อย่างที่ผมได้บอก time frame day สร้างจุดกลับตัวเอาไว้รอ sell ตรงนี้เป็น เอช โฟร์ ใช่ไหมจุดกลับตัวของ เอช โฟร์ ตรงนี้คือ time frame day ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวตีไว้ก่อน แต่ เอช โฟร์ ตรงเมื่อกี้คือตีไว้แล้วว่ามันคือต้านสำคัญ เพราะว่ามันมีทั้งต้านทั้งทั้ง day ไอ้ต้าน เอช โฟร์ และ day อยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นต้านที่สำคัญ แล้วตอนนี้อ่าตรงนี้ต้าน day ของตรงนี้ ก็เท่ากับว่าตรงกับจุดกลับตัวของ เอช โฟร์ ตรงนี้เหมือนกัน เห็นภาพไหมครับ แปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้ก็เป็นอีกแนวต้านที่สำคัญ เพราะฉะนั้นผมก็ตีไว้ นี่คือ day และ เอช โฟร์ อีกจุดหนึ่งอ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้มีจุดกลับตัวของ เอช โฟร์ และเป็นต้าน day ที่อยู่ทับซ้อนกัน แต่ผมก็ตีเป็นแดงไว้เลย แล้วนี่คือแนวต้านสำคัญใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ที่กดตัวลงมามีต้าน day มีต้าน day ที่เป็นต้านจุดกลับตัวของ day แล้วเป็นต้าน เอช โฟร์ ที่เป็นจุดกลับตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแนวต้านสำคัญที่ สามสามแปดสาม เห็นภาพไหมครับ <coughs> แล้วจากนั้นก็มีอะไรครับ มีแนวต้านจุดกลับตัว เอช โฟร์ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่สร้างแล้ว ถูกไหมครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะยังไม่ได้กดตัวลงมาทำลายรับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ชนรับไม่ล่อ buy เพิ่ม แล้วตรงนี้ถ้าดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปช้าๆ โดยการที่ยกตัวขึ้นไปชนต้าน ผมก็ไม่แปลกใจอะไร แล้วเมื่อชนต้านก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกไปหาต้านถัดไป แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกไปหาต้านจุดกลับตัวของ เอช โฟร์ ตรงนี้ ซึ่งตรงกับต้าน day ด้วย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกไปในที่สุด ซึ่งตอนนี้ เอช โฟร์ ได้สร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell แล้ว หนึ่ง ต้าน สอง ต้าน สาม ต้าน ส่วน day มี หนึ่ง ต้านที่ตรงนี้ แล้วก็ สอง ต้านที่ตรงนี้ที่เคยชนทิ้งไว้ เพราะฉะนั้น เอช โฟร์ เนี่ยสร้างต้านไว้แล้ว day สร้างต้านไว้แล้ว กราฟก็พร้อมที่จะบิน แต่ก่อนที่จะบินกราฟอาจจะทำอะไรครับ อาจจะมีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียดก่อนสักรอบนึงก็ได้ หรืออาจจะไม่เคลียร์ก็ได้ แต่อีกอย่างที่ผมจะให้สังเกตนะครับ อีกอย่างที่ผมจะให้สังเกตคืออะไรครับ คุณสังเกตไหมว่า เอช โฟร์ ทำอะไร เอช โฟร์ กำลังบีบกรอบ sideway แคบลงเรื่อยๆอย่างชัดเจน เห็นภาพไหมครับ เห็นตรงนี้ไหม เอช โฟร์ กำลังบีบกรอบ sideway แคบลงอย่างชัดเจนเรื่อยๆ อ้าว เห็นไหม แล้วกราฟแปลว่าอะไรครับตอนนี้กราฟก็พร้อมที่จะเบรกได้ทุกเมื่อทุกเวลาใน เอช โฟร์ ถูกไหมครับ เพราะเราเห็นแล้ว เอช โฟร์ สร้างกรอบแคบลง แล้วเห็นภาพไหมครับ การสร้างกรอบแคบลงเนี้ย มันเป็นการสร้างจุดกลับตัวภายใน เอช โฟร์ ถูกไหมครับ จุดกลับตัวตรงนี้สร้างสำเร็จแต่ไม่สมบูรณ์ จุดกลับนี้จุดเอ่อจุดกลับตัวตรงนี้สร้างสำเร็จ อ่าไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ถูกไหมครับ แล้วก็มาสร้างจุดกลับตัวซ้อนอีกทีนึง กดตัวลงมาสร้างจุดกลับตัวซ้อนอีกทีนึง แล้วก็ทำลายทำลายรับถูกไหมครับ สร้างแนวรับแล้วก็สร้างจุดกลับตัวแล้วก็ทำลายรับ แล้วกดตัวลงมาเนี่ย แล้วก็มีการ sideway ที่แท่งหนึ่งแล้วกดตัวลงมาแล้วก็สร้างจุดกลับตัวใหม่ สร้าง price action กลับตัวใหม่ จากนั้นยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ เปิดแท่งใหม่นี้กดตัวลงไม่ถึงรับ แท่งนี้ sideway ก็ไม่ชนรับไม่ชนต้าน แล้วเปิดแท่งใหม่มานี้กดตัวลงมาทำไส้แต่ไม่ชนรับ เห็นไหมครับ มองว่ามันคือการที่กดตัวลงมาทำไส้เพื่อที่จะเดี๋ยวจะยกตัวขึ้นไปชนต้าน ชนต้าน ชนต้านแล้วก็เบรกไปในที่สุด แต่ถ้าหากว่ามันเลือกที่จะเนี่ยยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ถึงต้านแล้วกดตัวลงมาใหม่แล้วกดตัวลงมาชนรับ ชนรับแล้วก็ทุบลงมา ก็ไม่แปลกใจอะไร เห็นภาพไหมครับ เพราะว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองทาง เพราะตอนเนี้ยทางมันบีบกรอบแคบลงเรื่อยๆ แปลว่าจุดกลับตัวมันจะสร้างฝั่งไหน มันก็ถูกใช้ได้ทั้งคู่ตอนนี้ ใช่อยู่ อ้าว ตอนนี้มันสร้าง price action ฝั่ง buy แล้วไง อ้าว แล้วพอมันยกตัวขึ้นตรงนี้มันก็สร้าง price action ฝั่ง sell อีก แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตอนนี้ price action หลักอะถ้าเราดูใน time frame ใหญ่มันก็คือฝั่ง buy นั่นเอง แต่ถ้าเราดูใน time frame เอช โฟร์ ตอนเนี้ย price action เป็นของฝั่งไหนก็ได้ เพราะว่ามันได้สร้าง price action กลับตัวตรงนี้หนึ่งรอบสองรอบ แปลว่าสร้างสองจุดกลับตัวเพื่อที่จะเอาไว้ล่อ buy ถ้ามันทุบลงมา สร้างแนวต้านหนึ่ง สอง สามแนวต้านเพื่อที่จะเอาไว้ล่อ sell ถ้ามันบินขึ้นไป แล้วก็เบรกไปชน ชน แล้วก็ไป ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านเนี่ย แนวรับสร้างสูงขึ้น แนวต้านสร้างต่ำลง เพื่อที่จะล่อให้คน sell อ่า เพื่อที่จะล่อให้คน sell สูงขึ้นก็คือยกตัวขึ้นชนต้าน ชนต้าน sell ชนต้าน sell ก็คือเห็นไหมคนจะ sell สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามันกดตัวลงมาไล่ชนรับคนก็จะ buy ต่ำลง เห็นไหมอ่า แล้วพอคน buy ต่ำลง เอ้ยไม่ใช่ buy ต่ำลงนี่ คน buy สูงขึ้น อ่า พูดเอาใหม่นะ มันล่อมันสร้างจุดกลับตัวเนี่ย สร้างแนวรับสูงขึ้นเพื่อให้คน buy สูงขึ้น พอเห็นไหม ถ้ามันกดตัวลงมาก็จะมีคน buy ที่แนวรับนี้หนึ่ง แนวรับนี้สอง แล้วก็ทุบลงมา แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลุกทุบลงมาหาไส้นี้ หรือไส้นี้ เห็นไหมไส้ข้างล่างเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะลงมาหาไส้นี้ หรือไส้นี้ เข้ากับว่าเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียดประมาณประมาณสี่ห้าพันจุด เห็นไหมครับ เพราะกราฟมันล่อให้คน buy สูงขึ้น เพื่อที่ว่าคนจะได้ติด buy อยู่บนบน แล้วก็ติด sell อยู่ข้างล่าง ถูกไหมครับ เพราะล่อให้คน buy สูงขึ้นก็คือ buy แรกอาจจะตรงนี้เลย แล้วพอมันทุบลงมาเนี่ยคุณก็จะติด buy ห้าหกพันจุด เห็นไหม หรือล่อให้คนทำอะไรครับ sell ต่ำลง เห็นไหมยกตัวขึ้น sell เสร็จปุ๊บกราฟก็จะบินไปไกลๆ แล้วไม้ sell คุณก็จะอยู่ล่างสุด แทนที่ไม้ sell คุณอาจจะอยู่แบบกลางๆ กลางๆ ระหว่างที่มันบินขึ้นไปเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะแก้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม้ sell คุณอยู่ล่างสุดของล่างสุดจริงๆอ่ะ คุณจะกลับมาแก้ไม้ได้ยาก นอกจากจะกราฟมันจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ แล้วพร้อมที่จะกดลงมาเรื่อยๆ อันนั้นคุณถึงจะได้แก้ไม้ แล้วเผลอๆตอนคุณจะแก้ไม้คุณก็ไปดันไปติดอะไรครับ คุณดันไปติด buy แล้วเพราะคุณอาจจะไป hedge buy หรือไม่ก็ไป follow buy ที่หลัง เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กราฟสร้างแบบนี้สร้างสามเหลี่ยมแบบนี้เพื่อที่จะบินได้ทั้งสองทาง จะบินจะทุบก็ได้ จะบินก็มีคนติด sell ตอนนี้ จะทุบก็มีคนติด buy เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง แล้วถามว่าถ้ามันจะทุบแบบนี้มันจะบินแบบนี้ผมจะเล่นแบบไหนล่ะ ผมจะไม่รอ buy รอ sell ในกรอบนี้แล้ว เพราะว่ากรอบมันแคบลงเยอะ ผมรอไป buy ตรงไหนครับ ผมรอไป buy ตอนที่มันทุบลงมานะครับ ทุบลงมาทำ low ไส้ ถ้าจะทุบทุบลงมาทำ low ไส้ให้เต็มที่ แล้วผมจะหา แล้วผมจะ buy จากการที่มันกดตัวลงมาทำ low ไส้ เพื่อที่มาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใหม่ เพราะฉะนั้นผมจะ buy ไม้แรกที่ไส้นี้ ถูกไหมครับ หรือถ้าคุณคิดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบมาหนักกว่านี้ แล้วคุณไม่อยากจะเสี่ยงหลายไม้ คุณรอ buy ไม้แรกที่ไส้นี้ หรือไส้นี้อย่างที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่แรก ถ้ามันจะทุบมันมีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาหาไส้นี้เนาะ แต่ด้วยความที่มันสร้างจุดกลับตัวไว้แล้วเนี่ยเยอะอย่างเงี้ย ถ้ามันจะทุบจริงๆ มันไม่ได้วิ่งมาหาแค่ไส้นี้ละ มันทุบลงมา มันมีสิทธิ์ที่จะมากดตัวลงมาหาไส้นี้ ซึ่งเราจะมารอ buy แถวแถวไส้นี้ แต่การนั่ง buy limit ที่ไส้นี้มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ไม้ เพราะฉะนั้นเรารอที่จะ buy แถวแถวไส้นี้ โซนไส้นี้ แต่อาจจะไม่ได้ไส้นี้เป๊ะๆถ้าเราตั้ง buy limit อาจจะต้องเผื่อขึ้นมาสักร้อยสองร้อยจุดก็ได้ แต่ถ้าหากว่ากราฟมันจะบินไปเลย มันก็บินไปได้ ก็อย่างที่ผมบอก มันสร้างแนวรับเอาไว้ล่อ buy สร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell แล้ว แปลว่ากราฟบินได้ทั้งสองทาง ถ้ากราฟต้องการที่จะบินยาวๆเป็นเทรนด์อาจจะต้องการที่จะทุบลงมาล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียดก่อนก็ได้ ถูกไหมครับ แล้วเราก็จะหาไม้ buy นี่แหละจากการที่มันเคลียร์ละเอียด แต่ถ้ากราฟยังไม่ต้องการที่จะเคลียร์ละเอียด แล้วต้องการที่จะบินไปเลย บินให้มันบินไปให้เต็มที่ แล้วเราค่อยไป sell อย่างน้อยสุดก็ให้มันเหนือต้านนี้ก่อนที่เป็นต้านของสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ นี่คือสามเหลี่ยมเล็กของ time frame เอช โฟร์ ถ้ามันจะบินให้มันบินชนต้านไปเรื่อยๆเลย แล้วไปทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านที่เป็นต้านจุดกลับตัวตรงนี้ แล้วเรา sell ที่ไส้นี้ หรือก่อนถึงไส้นี้ก็ได้ จากนั้นอย่างน้อยสุดถ้าคุณติด sell เวลามันจะกลับมาเคลียร์อยู่คุณก็ยังมีโอกาสได้เก็บกำไรไม้ sell แทนที่คุณจะแค่แก้ไม้ sell ถ้าคุณติด sell ตั้งแต่ข้างใน เผลอๆก็แก้ไม้ sell ไม่ได้ด้วยถ้าคุณติด sell ตอนนี้ คุณรอให้มันยกตัวขึ้นชนต้านทำ high ไปเรื่อยๆก่อน จากนั้นคุณค่อยไปเลือก sell ในจุดที่คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะแก้ไม้ได้ก็คือ อย่างน้อยสุดอะถ้าเหนือต้านนี้ก็จะเป็นไส้นี้ก็ได้ มันมีโอกาสกลับมาให้คุณแก้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ไม้ที่ดีรอให้มันมีการชนต้านนี้ไปทำ high อาจจะไม่ต้องถึงไส้ก็ได้ แต่ถ้าให้ดีก็คือถึงไส้หรือไม่ถ้าคุณไม่ได้เฝ้ากราฟก็ตั้ง sell limit แล้วเผื่อลงมาอีกสักร้อยสองร้อยจุด เผื่อมันยกตัวขึ้นไม่ติดไม้ limit คุณ คุณก็ตั้งไว้ แต่ถ้าคุณเฝ้าอยู่ ยกตัวขึ้นไปทำ high คุณก็ sell สุดท้ายแล้วมันจะมีจังหวะให้ให้ให้คุณได้เก็บกำไร เพราะว่ามันจะต้องกดตัวลงมาเคลียร์อยู่ดี ถูกไหมครับ ยิ่งถ้ามันเบรกไปแรงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ แต่ตรงเนี้ยผมก็มองว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ เพราะว่าในข่าว non farm payroll ในช่วงข่าวมันเบรกไปรุนแรงมาก มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมที่มันบีบครอบบีบแคบลงตรงเนี้ย มันอาจจะบีบเพื่อที่เนี่ยมันจะกดตัวลงมาล่อ buy ถูกไหมครับล่อ buy ที่แนวรับที่มันสร้างทิ้งไว้แล้วก็กดตัวลงมาอย่างหนักเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อน จากนั้นอาจจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้แถวๆนี้ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นไปก็ได้ หรืออาจจะกดตัวลงมาล่อ buy เคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จ ทุบลงมาเคลียร์ buy เสร็จแล้วก็ดึงไส้กลับ ก็เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้กราฟมันพร้อมเบรกไปทั้งสองทาง ระวังด้วย เนาะเห็นชัดไหมครับว่ามันบีบกรอบแคบลงแค่ไหน ยิ่งบีบกรอบแคบลงแค่ไหน ยิ่งพร้อมเบรกแค่นั้น หรืออีกอย่างหนึ่งที่มันจะทำก็คือมันอาจจะสร้างจุดกลับตัวอีกรอบนึงก็ได้เนี่ย เอช โฟร์ นะ อาจจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้ กดตัวลงมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy อีกตรงนี้ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาตรงกลาง เสร็จปุ๊บทีเนี้ยเบรก เป็นไปได้ทั้งคู่ เป็นไปได้ที่จะเบรกตอนนี้เลยก็ได้ทางใดทางหนึ่ง แต่แค่คุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะเล่นทางไหน แล้วคุณจะแล้วมันจะเบรกคุณก็ค่อยเล่น ตอนนี้ไม่ควรเล่น เพราะคุณไม่รู้ว่ามันจะเบรกทางไหนด้วยซ้ำ แต่ถามว่าถ้าคุณจะออกออเดอร์จริงๆ คุณรอให้มันกดตัวลงมาแล้วคุณ buy คุณ buy ได้ไหม buy ได้ครับ เพราะว่า time frame ในเทรนใหญ่หรือในเนี่ย price action หลักเนี่ยของ เอช โฟร์ ตรงเนี้ยมันคือฝั่ง sell เห็นภาพไหมครับ อ่าไม่ใช่ฝั่ง sell มันคือฝั่ง buy เพราะฉะนั้นคุณจะ buy ยังไงก็ปลอดภัยกว่า sell แต่ถามว่าคุณจะ sell เนี่ยคุณคุณอันตรายไหมคุณอันตรายครับ เพราะ price action ฝั่ง sell ตรงเนี้ยใช่อยู่มันสร้างไว้แล้ว แต่มันยังไม่สมบูรณ์เพราะอย่างน้อยสุดมันต้องกดตัวลงมาชนรับ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณจะเล่นเนี่ยตอนที่มันกดตัวลงมาทำไส้คุณ buy ได้ครับ แต่ตอนนี้คุณ buy ไม่ได้แล้ว follow buy ถูกไหมครับ ถ้ามันเลือกที่จะทุบคุณก็ต้องติด buy อีกอยู่ดี เพราะฉะนั้นรอให้มันทุบให้เต็มที่ รอให้มันบินให้เต็มที่ คุณก็ไปค่อยไปออกออเดอร์จะดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นตอนนี้ เราจะไม่เล่นในกรอบนี้แล้วเพราะว่ามันแคบลง แม้แต่จะ scalping ก็เสี่ยงตอนนี้ เห็นภาพไหมครับ แม้แต่คุณจะเล่น scalping ตอนนี้คุณยังเสี่ยงเลย เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เล่นแบบนี้ เห็นไหม เนาะ ประมาณนี้สำหรับ time frame เอช โฟร์ รอให้มันเบรกก่อนค่อยเล่น ถ้ามันจะบินให้มันบินให้เต็มที่คุณค่อยเล่นไม้ sell แล้วรอให้มันมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้วกดตัวลงมาเพื่อที่จะมาเคลียร์ก็ได้ หรือสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ก็ได้ ถ้าคุณได้ sell มาแล้ว ถ้ามันสร้างสมบูรณ์ได้แปลว่าไม้ sell คุณก็ถือลงมาได้ แต่ถ้ามันกดตัวลงมา แล้วทำท่าดึงไส้กลับทำท่าที่จะทำลายรับไม่ได้ คุณก็แค่ปิดไม้ sell ได้กำไรละ ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันทำลายรับได้ไม้ sell คุณก็ถือได้อีก เพราะมันก็มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วมันก็ทุบลงมาอีก เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเรารอเล่นในจุดที่มันชัวร์ที่สุดดีกว่า ก็เหมือนกันถ้ามันทุบลงมาก็ให้มันทุบให้เต็มที่ แล้วคุณมารอ buy สุดท้ายแล้ว ถ้ามันกดตัวลงมามันไม่มาทำลายรับ ที่เป็นรับ สามพันสามร้อย แล้วก็รับที่มันบินขึ้นไปตรงนี้ของ time frame เอช โฟร์ เนี่ย เท่ากับว่า price action ฝั่ง buy ก็ยังแข็งแรงอยู่ แล้วถ้ามันสร้าง price action ฝั่ง buy ตรงนี้ได้ อีกรอบหนึ่งสร้าง price action ฝั่ง buy ก็คือสร้างจุดกลับตัวตรงนี้อีกรอบหนึ่ง มีการยกตัวขึ้นไปชนต้านได้ แปลว่าแนวรับนี้ก็ถูกปรับฐานราคาแล้ว แปลว่า เอช โฟร์ ก็ถูกปรับฐานราคาให้สูงขึ้น เห็นไหมพอฐานราคาสูงขึ้น เราก็รู้แล้วว่าเทรนฝั่ง buy ยังไงก็ยังแข็งแรงอยู่ ทีนี้เราก็จะไล่เล่น buy ละ ด้วยการที่ทุกครั้งที่มันมีการย่อหลังจากที่ทำลายต้านได้เราก็ buy ยกตัวขึ้นจะปิดไม่ปิดก็แล้วแต่คุณ แต่ถ้าเป็นคนที่เล่นแบบชัวร์ยกตัวขึ้นปิด ทำลายต้านถัดไปได้กดตัวลงมาในแท่งใหม่ buy ยกตัวขึ้นปิด เห็นไหมทำลายต้านได้อีกกดตัวลงมาเราก็ buy ยกตัวขึ้นเราก็ปิด เราเล่นเป็นทีละต้านทีละจุดก็ได้ เพราะมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นไปทำไส้ให้คุณเสมอ แต่แค่มันจะทำลายต้านถัดไปไหมไม่รู้ เห็นไหม ถ้ามันมีการทำลายต้านหนึ่งต้าน เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้คุณ buy ได้เลย เพราะมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นไปทำไส้ก่อน แต่จะทำลายต้านถัดไปไหมผมไม่รู้ เห็นภาพไหมครับ ถ้าชั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บกำไรได้แทบจะทุกไม้ เมื่อมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใน เอช โฟร์ อีกรอบ ก็เหมือนตอนที่มันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใน เอช โฟร์ ตรงเนี้ย มันกดตัวลงมาคุณ buy แล้วถ้าคุณกล้าที่จะถือนานพอ แล้วคุณรอจนทำเอจน non farm payroll มา แล้วคุณถือได้ มันก็เบรกเห็นไหมครับ ให้คุณได้กำไรคำเดียวเลยสี่ห้าพันจุด แต่ซึ่งมันต้องขึ้นอยู่ว่าคุณอ่าน price action ออกไหม เพราะว่าคุณดูออกไหมว่าตอนที่มันยกตัวขึ้นมันชนต้านสามพันสามร้อยคือมันล่อ buy ไว้แล้วเอยล่อ sell ไว้แล้ว พอคุณเห็นว่ามันล่อ sell ไว้แล้วจริงๆคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะเบรก ถูกไหมครับ แล้วมันล่อ sell มันไม่ได้ล่อ sell แล้วมันบินไปเลยนะ มันล่อ sell แล้วมัน sideway แปลว่ายิ่งล่อ sell เข้าไปใหญ่ ยิ่งล่อ sell เข้าไปใหญ่แปลว่าถ้ามัน break มัน break ไกล เห็นไหมถ้าตอนนั้นคุณกล้าที่จะถือ buy คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้กำไรคำโต แล้วคุณก็รอไปปิดเลยนะสี่ห้าพันจุดอ่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะรอที่จะได้กำไรคำโตได้ คุณต้องรอให้มันมีการสร้าง price action อะไรบางอย่าง ก็คือทุบลงมาให้ให้ถึงที่สุด หรือไม่ก็บินให้ถึงที่สุด แล้วคุณไปหาค่อยไปหาไม้ sell จากการบินทำ high อย่างน้อยสุดถ้าคุณไปติด sell ตอนทำ high แล้วมันเบรกไปเรื่อยๆเนี่ยเบรกไปชนไปทำ all time high อีก คุณก็ยังติด sell แค่ ตรงที่มันเป็นการที่มันจะต้องกลับมาเคลียร์ คุณไม่ได้ติด sell ในโซน sideway ที่โอ้โหติด sell แล้วแก้ยาก อันนี้พูดตรงๆเลยเนาะ สำหรับวันนี้สำหรับ เอช โฟร์ ผมก็มีเรื่องมาฝากประมาณนี้ เอช วัน เอช โฟร์ จริงๆก็ไม่ต่างกันมาก อย่างที่บอก เอช โฟร์ สร้างจุดกลับตัวเท่าไหร่ เอช วัน ก็สร้างจุดกลับตัวในอัตราส่วนเท่าๆกัน พอๆกัน แต่แค่มันก็มีเนี่ยแนวรับแนวต้านเล็กๆของ เอช วัน ที่เนี่ยเอาไว้ล่อ sell ได้อีกเห็นไหมแนวรับแนวต้านเนี่ยเห็นไหมแนวรับเล็กๆก็มีเอาไว้ล่อ buy แนวต้านเล็กๆก็มีเอาไว้ล่อ sell แปลว่ามันล่อ buy ล่อ sell ได้หนักมาก ตอนนี้ไม่ว่ามันจะบินหรือมันจะทุบ แปลว่าถ้ามันจะบินมันจะทุบ เราจะไม่ออกออเดอร์ตอนนี้ ถูกไหมครับ เรามีสิทธิ์ที่จะโดนล่อ buy ล่อ sell ได้หนักมากทั้งสองทาง เราจะไม่ buy ตอนนี้เราจะไม่ sell ตอนนี้ แม้กระทั่ง scalping อย่างที่ผมบอก scalping ตอนนี้ยังเสี่ยงเลย เพราะว่ามันแคบลงแล้ว มันพร้อมบิน มันพร้อมทุบ เราจะไม่ buy เราจะไม่ sell เรารอให้มันทุบให้เต็มที่ เรารอให้มันบินให้เต็มที่ แล้วเราไปหาไม้ sell จากการที่มันทำ high มันจะชนต้านถัดไปไหมไม่รู้ แต่เรารอไป sell ตอนนั้น แล้วเมื่อมันดึงไส้กลับเต็มแบบรุนแรงเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนที่จะบินต่อ เราก็เก็บกำไรไม้ sell แต่ถ้าหากว่ามันปิดแท่งเทียนเป็นแท่งแดง เปิดแท่งใหม่มา ทุบลงมา นั่นแหละอาจจะเป็นไม้ sell ที่เราจะถือได้อีกหลายพันจุด เห็นภาพไหมครับ ไม้ buy ก็เหมือนไม้ sell ก็คือให้มันทุบให้เต็มที่แล้วคุณมีไม้ buy จากนั้นมันปิดแท่งเทียนได้ มันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้านได้ ไม้ buy คุณก็จะถือได้อีกหลายพันจุด เห็นภาพไหมครับ นี่คือวิธีการถือไม้ run trend แต่ถ้าจะ scalping มัน scalping ระหว่างไหนครับ ระหว่างที่มันสร้าง price action กลับตัวที่สำเร็จสมบูรณ์ใช่ไหม แล้วมันกดตัวลงไม่ถึงรับ แล้วเรา buy ยกตัวขึ้น แล้วก็ปิด ทำลายต้านได้ กดตัวลงไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นเราก็ปิด นั่นแหละคือวิธีการเล่น แล้วขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะปิดที่เท่าไหร่ คุณพอใจที่เท่าไหร่นะครับ เล่นตาม step เล่นตามความรู้ เล่นตามความสามารถของในการทนฟ้าของคุณ แต่ไม่ใช่ทนฟ้า ทนฟ้าไม่ได้แบบใช้อารมณ์นะครับ ทนฟ้าแบบใช้หลักเหตุและผลว่าโอเค คุณพอใจแค่นี้ คุณก็ทำแค่นี้ ถ้าคุณพอใจในไม้ไม้ต่อไม้หนึ่งกำไรเกินห้าร้อยจุด แต่ต้องแต่ไม่เกินพันจุดคุณคุณไหว แล้วคุณไม่โลภที่จะเอามากกว่าพันจุด คุณก็สามารถที่จะเก็บได้เรื่อยๆ เกินห้าร้อยแต่แต่ไม่เกินพันยกตัวขึ้นไปไม่เกินพันจุดแล้วคุณเก็บ คุณก็สามารถทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่อง ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้วันละห้าไม้ คุณก็ได้แล้วประมาณ สองพันห้าร้อยถึงห้าพัน จุดทุกวัน ถูกไหมครับ มันขึ้นอยู่กับความสามารถคุณในการทนฟ้า แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถคุณในการที่จะได้ออเดอร์จากจุดที่มันดีหรือคำนวณไว้แล้วว่ามันคุมความเสี่ยงได้ แล้วกำไรก็คือคุมได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วฝากคอมเมนต์ด้วยสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ